สวัสดีครับ อันนี้เป็นคิดว่าเพื่อนๆบางคนก็อยากจะดูนะฮะ ระหว่าง stock combo ระหว่าง Cobalt Dragoon ที่หมุนซ้ายกับ Phoenix Wing ที่หมุนขวาสาย Attack ทั้งคู่ชนกันใครจะชนะนะครับ อ่ะ ตอนนี้เป็น stock combo ทั้งคู่นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ทำ combo ใหม่นะฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็น สองหกศูนย์ บิตซี่ แล้วก็ เก้าหกศูนย์ บิตแฟตนะฮะ เจอกันโอเค เตรียมสนามก่อนนะครับ โอเค เนื่องจากว่าอันนี้เป็นแค่สองคู่ตีกัน ฉะนั้นหมายความว่าใครถึงสี่แต้มก่อนเป็นอันชนะไปนะฮะ เราก็จะตีกันสี่ยกรวดเดียวเลยนะ อ่ะ ไม่มีการสลับตำแหน่งนะฮะ เพราะว่า string launcher ใช้ร่วมกันไม่ได้นะฮะ โอเค ยกแรก หนึ่ง สอง อันนี้ Phoenix Wing หยุดก่อนไหม น่าจะหยุดก่อนใช่ไหม โอเค งั้น Cobalt Dragoon นำไปแล้วแต้มหนึ่งนะฮะ ยกที่สองนะฮะ โอเค หนึ่ง สอง Cobalt Dragoon นำไปแล้วสองแต้มนะฮะ โอเค ดูดิจะไข่แตกไหม หนึ่ง สอง อ่า Phoenix Wing นำหนึ่งแต้ม โอเค โคแบ็กสอง Phoenix Wing หนึ่งนะฮะ มา ดูดิจะตีเสมอได้ไหมนะครับ หนึ่ง สอง อ้าว โอเค เคาน์เตอร์แรงเหมือนตอนตีดันซอสเลย อ่ะ Phoenix Wing แพ้นะครับ โคแบ็กชนะนะฮะ โคแบ็กสุดยอดด้านเคาน์เตอร์จริงๆนะเนี่ย โอเค ใครเคยดูตอน unbox นะครับ ของ Cobalt Dragoon นะฮะ ก็ อย่างที่ผม เล่นไปที่ว่าตีกับดันซอสใช่ไหม แล้วก็เคาน์เตอร์ดันซอสโดนลง over zone อันนี้เคาน์เตอร์กับ Phoenix Wing ลง Extreme Zone นะฮะ ก็คือค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับ ชิงไป ห้า แต้ม Phoenix Wing โต้คืนได้ หนึ่ง แต้มนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้สต็อก combo pure ๆ กับบิตซีที่เป็นบิตใหม่ก็ลองเอาไปเล่นดูเนาะคิดว่าน่าจะโอเคอยู่ อนาคตไม่รู้จะถึงขั้นได้ตัว meta rank S หรือเปล่านะ แต่ว่า Phoenix Wing ก็นั่นแหละ ก็ยัง คู่กับ meta rank S อยู่นะฮะ อันนี้อาจจะได้ คืออันนี้น่าจะอยู่ได้บนๆนะ ก็ลองดูนะฮะ ลองดู tier list ที่มันอัปเดตดูนะ รู้สึกอยู่ในเว็บ X หรือเปล่านะ ที่ว่ามันมี tier list ขึ้นมานะฮะ อ่า Cobalt Dragoon ผมเชื่อว่าถ้าไปจัด combo ดีน่าจะแรงขึ้นกว่านี้ได้อีกเนาะ แต่หลักๆที่ผมเห็นต ตั้งแต่ยิงมาเนี่ย เวลาสายโจมตีเจอกันตัวนี้รู้สึกค่อนข้างจะเคาน์เตอร์แรงเหมือนกันนะไอ Cobalt Dragoon เนี่ยนะ อ่า ติดมือไว้ก็ดีนะฮะ แต่ว่าระวังสับสนเรื่อง launcher นะ เพราะว่า launcher มันใช้คนละส่วนกัน ตัวนี้ต้องเป็น launcher หมุนซ้ายเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ก็ลองดูนะ อ่านอกเหนือจากการ จัด combo แล้วก็จะมีที่เรื่องดวงด้วยแหละนะ แล้วก็วิธีการโชว์ก็ลองไปค้นหาวิธีการโชว์ดูเนาะ ใครอยากให้ลอง combo ไหนๆก็ลองเสนอกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ